วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า จะต้องทำยังไงถึงจะสวยขึ้น เราจะต้องทำยังไงถึงจะสวยขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นไพ่พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นไพ่ออราเคิลดูให้ค่ะ มีทั้งหมด6ทีมนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด6ทีม เอ๋จะนับ1ถึง10ให้ท่านเลือกมา1หมายเลขนะคะ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มาเริ่มกันเลยนะคะ God's arm if you are open please take over divine unbearable situation taught you directly into challenges เหมือนกับว่า คุณต้องหาความท้าทาย คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ต้องหาความท้าทาย พระเจ้าเนี่ยได้กางแขนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้า พระแม่เทพเนี่ยได้กางแขนช่วยเหลือคุณ คำขอพรของคุณจะเป็นจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ แต่คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเอง คุณต้องขอกำลังใจ คุณต้องขอกำลังใจจากแฟน แฟนเนี่ยเหมือนจะเป็นประภาคารนะคะ ที่ช่วยชี้นำคุณน่ะ ให้คุณเนี่ยเหมือนเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนน่ะ จะเป็นคนที่ให้คำแนะนำที่ดีกับคุณ คุณต้องขอคำปรึกษาจากพ่อแม่ค่ะ ขอคำปรึกษาจากคนที่รักคุณนะคะ ขอกำลังใจจากคนรัก ครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องคนรักนะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่2กันนะคะ ทีมที่2นะคะ ได้ไพ่ Change Change หมายถึง Change แปลว่า การเปลี่ยนแปลงนะคะ พระพิฆเนศอยากจะบอกว่าคุณน่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ Don't scare yourself with the next 40 step นะคะ 40 steps step คือการทำเป็นขั้นเป็นตอน Change คือคุณน่ะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็ต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน 40 step ด้วยกัน ขั้นที่1 ขั้นที่2 ขั้นที่3 ขั้นที่4 คุณต้องบอกตัวเองว่าคุณน่ะรักตัวเอง กูรักตัวเอง อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ใบเนี้ยหมายถึงให้การให้ออกกำลังกาย ให้ออกกำลังกาย ให้เปิดใจรับฟังความเห็น ให้เปิดใจของคุณเนี่ยรับฟังความเห็นของคนรอบข้าง อันนี้เป็นไพ่โจรนะคะ นั่นก็คือว่า มันมีคนที่เขาแบบ ชอบบุลลี่คุณน่ะ คนที่เขาชอบล้อคุณน่ะ เป็น ฮิปโป ช้างน้ำ หมูตอน อะไรแบบเนี้ย มันมีคนชอบบุลลี่คุณ แล้วเขาก็ อันนี้คือไพ่โจร ไพ่เป็นตัวแทน ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของ คนคิดร้าย มิจฉาชีพ คนไม่ดี คนจ้องเล่นงาน คนจ้องจับผิดค่ะ คุณมีคนจ้องจับผิด คุณต้องเปิดใจของตัวเองนะ แล้วคุณต้องออกกำลังกายแค่นั้นนะคะ มาดูทีมที่3กันนะคะ ทีมที่3นะคะ แฟนทิ้งอกหักผอม Creative Block Creative Block ก็คือ YouTube Facebook ช่องลดน้ำหนัก บล็อก บทความอะไรต่างๆ Creative Block ก็จะเป็นพวกบล็อกเกอร์อะ พวกที่ทำเกี่ยวกับ YouTube ช่องลดน้ำหนัก บล็อกเกอร์ เว็บไซต์ลดน้ำหนักอะไรแบบนี้ คุณต้องหาความรู้จากพวก Creative Block Creative Block ก็คือคนทำเพจ คนทำเว็บ คนทำช่อง YouTube คนเขียนบล็อก คนเขียนเล่าอะไรแบบนี้ อันเนี้ยเหมือนกับว่าอกหัก คุณอกหัก คุณจะพยายามเอาชนะ โดยการทำให้ตัวเองแบบดูเด็กลงและสวยขึ้น พระพิฆเนศนะคะบอกว่า ความรู้คือสิ่งสำคัญมาก คุณต้องหาความรู้จากพวก Creative Blog ค่ะ พวกบล็อกเกอร์ พวกบล็อกเกอร์อ่ะ มันจะมีทั้ง Beauty Blogger Diet Blogger พวกนักโภชนาการนะคะ ทีนี้เรามาดูทีมที่4กันนะคะ ทีมที่4 ทีมที่4ค่ะ ไปออกกำลังกาย ไปปั่นจักรยาน ไป make love <laughs> มีทางเลือกอยู่2ทางคือ ทางที่ยากลำบากแล้วก็ทางที่ง่าย Despair ค่ะ ความท้อแท้สิ้นหวัง This darkness from myself I need you divine คุณต้องการ พลังจากสวรรค์อะไรสักอย่าง เหมือนกับว่าท้อแท้อะ คุณท้อแท้ คุณสิ้นหวัง คุณรู้สึกท้อแท้ คุณรู้สึกสิ้นหวัง คุณรู้สึกเศร้า เนี่ยนะคะ ใบเนี้ย Despair คุณต้องการอิสระภาพ ต้องการความรัก ต้องการเนี่ย free free ต้องการ freedom free mind free free ต้องการ I be a peaceful vessel for your love นั่นก็คือว่าคุณน่ะต้องการความรัก ต้องการคนดูแลเอาใจใส่ นะคะ คุณน่ะต้องปรึกษากับเพื่อนค่ะ คุณต้องปรึกษากับเพื่อน best friend ค่ะ my best friend คุณต้องไปปั่นจักรยาน แล้วก็เอาเพื่อนซ้อนไปด้วย พอน้ำหนักมันจะมาก มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเหนื่อย คุณต้องไปมีเซ็ก เอ้ย ไม่ใช่ เมื่อกี้ไม่ใช่นะ คือคุณน่ะ ต้อง <laughs> คุณต้องขอกำลังใจ คุณต้องขอกำลังใจ จาก คนรัก แล้วก็คุณต้องให้คนรักคุณน่ะ ชวนคุณน่ะไปทำกิจกรรมที่มันสนุกสนานนะคะ เช่น ชวนกันไปตีแบด ไปตีปิงปอง ชวนกันทำอาหาร ชวนกันไป ชวนกันแบบประมาณมีกิจกรรมสนุกๆร่วมกันนะคะ เช่นไปขุดดิน ไปปลูก พืชผักสวนครัว แล้วก็ทำกับข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ไป ชวนกันแบบไปออกกำลังกายนะคะ ชวนกันไปออกกำลังกายนะคะ มันก็หมายถึงการ make love ได้นะ หมายถึงการทำรักได้ ก็ได้เหมือนกัน ทางเลือกมันมีอยู่2ทางค่ะ ทางที่ยากกับทางที่ง่าย ทางที่ยากกับทางที่ง่าย คุณเลือกได้ค่ะว่าคุณน่ะจะลดน้ำหนักโดยการอดอาหาร หรือคุณจะลดน้ำหนักโดยการออกกำลังกาย คุณเลือกได้ค่ะ ว่าคุณเนี่ยจะอดข้าวเย็น ข้าวเย็นไม่กิน หรือคุณจะไปออกกำลังกาย พอเช้ามาไปตีแบดนะคะ ทีนี้เรามาดูกองที่5กันนะคะ สงสัยต้องไปชกมวยไปออกกำลังกายอะ ผัวทิ้งแล้วก็ผอมลงอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ ข้อความจากพระพิฆเนศ Sanctuary Sanctuary แปลว่าเขตศักดิ์สิทธิ์ วัด โบสถ์ สุเหร่า เขตป่าสงวน เขตป่าสงวน วัด โบสถ์ สุเหร่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ตลกว่ะ การที่คุณน่ะ ไปวัดทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นค่ะ ให้คุณน่ะไปวัด ทำสังฆทานทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นขอให้โรคเบาหวานหายโรคอ้วนหายแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นขั้นแรกนะคะ คุณเหมาะสำหรับการชกมวยค่ะการวิ่งการชกมวยเพราะนักมวยเนี่ยส่วนใหญ่จะออกกำลังกายวันละ 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนักมวยเนี่ยส่วนใหญ่จะวิ่ง ยกดัมเบลซ้อมนะคะ คุณต้องใช้ความพยายามในการปีนปัญหาน่ะปีนข้ามปัญหา กำแพงก็คือปัญหา คุณต้องใช้ความพยายามในการข้ามปัญหานี้ไปให้ได้ ส่วนหนึ่งอ่ะคุณจะได้รับแรงบันดาลใจจากการ อกหัก การอกหักเนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักค่ะ โอเคเนาะ เรามาดูกองสุดท้ายกันนะคะ กองนี้เป็นกองที่ลดน้ำหนักยากนะยากอะ Enjoyment คือการทำให้ตัวเรารู้สึกสนุกสนานมีความสุข Stirring and pushing make life into endless hard work. The more you are investing love to take over, the more enjoyment come. Allow me to enjoy this life, dear Lord. Dear Lord ก็คือพระพิฆเนศค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยพบความสุขได้นะ ความสุขกำลังจะมาค่ะ enjoyment come เนี่ย การเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง การทำงานให้หนักขึ้น การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขขึ้น เนี่ยนะคะ คุณต้องออกกำลังกาย โดยการไปเตะบอลค่ะ คุณต้องออกกำลังกายโดยการเดิน การวิ่ง การเตะบอล แต่คุณน่ะจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องหัวเข่านะ คุณจะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่า พอสมควรทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณควรจะออกกำลังกายโดยการแบบ ว่ายน้ำโยคะ เดินอาจจะเหมาะกว่าก็ได้ หรือจะไปเตะบอลก็ได้นะเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาชอบบอลเขาก็เลยจะไปเตะบอล นั่นก็คือว่าเขา พิการแต่เขาชอบเตะบอลเขารู้ว่าถ้าเป็นการเตะบอลคนพิการเนี่ยเขาจะสนุกกับมัน คนคนนี้ไม่ชอบว่ายน้ำเขาชอบเตะบอลเขาชอบดูบอลเขาก็เลยเลือกที่จะลดน้ำหนักในกิจกรรมที่ตัวเองชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยenjoyment ก็คือว่า enjoyment ก็คือกิจกรรมที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขในบางครั้งอ่ะคนบางคนเนี่ยมีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะในขณะที่ว่าอีกคนนึงเนี่ยมีความสุขกับการเต้นรำการเต้นลีลาศเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของมนุษย์เนี่ยต่างกันไปในแต่ละคนคนนี้ชอบเต้นรำคนนี้ชอบเตะบอลให้คุณค้นหาสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขแล้วออกกำลังกายไป และนี่คือไพ่เทียนดับค่ะนั่นก็แปลว่าคุณน่ะตอนนี้คุณน่ะสภาพร่างกายของคุณเนี่ยมันเหมือนเทียนที่มันดับก็คือว่าคุณป่วยหลายโรค สุขภาพคุณไม่ดีอาจจะป่วยหลายโรคสุขภาพไม่ดีแล้วก็ท้อแท้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามทำตัวเองให้มีความสุขค่ะแล้วก็ทำกิจกรรมอันนี้ก็คือการทำอย่างต่อเนื่องนะเหมือนกับว่าการโยนคบเพลิงอ่ะก็ต้องโยนแบบต่อเนื่องให้เป็นจังหวะ ถ้าผิดจังหวะเมื่อไหร่อ่ะ ก็คบเพลิงมันจะลงหัวแล้วก็จะไหม้เหมือนกับว่าคุณน่ะต้องพยายามทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนเป็นจังหวะวันนี้30นาทีพรุ่งนี้30นาทีพรุ่งนี้30นาทีมะรืน30นาทีก็คือให้ทำทุกวันทำเป็นจังหวะทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นขั้นเป็นตอนค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ